สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับคุณครูเก๋ในชั่วโมงคณิตศาสตร์นะคะ ชั่วโมงคณิตศาสตร์ของเราค่ะ เราถึงแบบฝึกหัดที่ เก้าจุดสิบ แล้วนะคะ การนำไปใช้มาดูกิจกรรมของเราค่ะ เขาบอกว่ากิจกรรมกำไลของฉัน กำไลลอลิงตัวนี้แปลว่ากำไลที่ใส่ข้อมือนะคะ แต่ถ้าเป็นกำไรที่เป็นรอเรือจะแปลว่าผลกำไรที่ได้จากการค้าขายจากการลงทุนนะคะ คนละความหมายนะ ออกเสียงคนละอย่างด้วยนะคะ อุปกรณ์ค่ะ เอ อุปกรณ์ของเรา เราเนื่องจากเราเรียนออนไลน์ก็จะไม่มีอุปกรณ์ใช่ไหมคะ ก็จะมีเอ็น มีลวด มีเชือกฟาง มีลูกปัด มีวัสดุอื่นๆ แต่ว่าส่วนนี้เราจะตัดออก เราจะใช้เป็นการวาดแทนนะ ไม่ต้องไปหาอุปกรณ์นะคะ เพราะว่าจะเป็นการยุ่งยากแก่ผู้ปกครองนะ สำหรับคนที่ไม่สะดวกนะคะ มาดูกิจกรรมของเราค่ะ เขาก็ให้นักเรียนออกแบบกำไลข้อมือค่ะ โดยสร้างแบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับรูปร่าง เกี่ยวกับขนาด หรือว่าสีตามจินตนาการแล้วระบุชุดซ้ำในแบบรูปด้วย ทำกำไลข้อมือนะคะที่ออกแบบไว้ แล้วนำเสนอผลงานของตัวเอง คุณครูทำกำไลข้อมือกำไลข้อมือต้องเป็นวงกลมใช่ไหม คุณครูก็วาด เอาแบบรูปซ้ำรูปร่างหรือว่าขนาดหรือว่าสีก็ได้ อ่า กัน คุณครูเอาขอเป็น เอารูปปัดที่เป็นวงกลม เสร็จแล้วคุณครูก็จะเอารูปปัดที่มันเป็นสี่เหลี่ยม เปลี่ยนสีดีกว่า เห็นไหมคะว่าคุณครูเอาคนละสี อุ้ยสามเหลี่ยม คุณครูเอารูปปัดที่เป็น รูปดาว จะวาดเป็นดาวไหมนะเนี่ย อ่า ได้แล้วค่ะ คุณครูเอาแบบรูปซ้ำแค่สามรูปก็พอ ครูก็เป็นวงกลม แล้วอะไรคะ สามเหลี่ยม แล้วก็รูปอะไรคะ รูปดาว วาดสวยๆกว่าคุณครูนะ เสร็จแล้วค่ะ คุณครูได้แบบรูปซ้ำสามรูปค่ะ แล้วคุณครูก็จะต่อได้ด้วยคะ วงกลม สามเหลี่ยม แล้วก็รูปดาว เด็กๆเอารูปอื่นก็ได้นะ คุณครูเอาซ้ำสีด้วย ซ้ำรูปร่างด้วย ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นรูปอะไรคะ วงกลม โอ้ยวงกลมต้องเป็นสีดำนะ เพราะว่าคุณครูเลือกเป็นสีดำนะคะ เด็กๆระบายสีให้มันเต็มวงนะ วงกลมแล้วก็อะไรคะ สามเหลี่ยม แล้วก็รูปดาว กำไลข้อมือของครูเบี้ยวๆหรือเปล่าเนี่ย อืม ต่อไปอะไรคะ วงกลม สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมเป็นรูปสีแดง เอ๊ะ มันไม่แดงให้นะ สามเหลี่ยม แล้วก็รูปดาว ดาวสีฟ้า คุณครูแบบรูปซ้ำสามรูปใช่ไหมคะ ขอวาดวงกลมใหม่นะ วงกลมมันไม่ มันไม่จะหลดกัน อันนี้คุณครูยกตัวอย่างนะคะ เห็นไหมคะ แบบรูปซ้ำของคุณครูก็จะมีสามรูป แบบรูปซ้ำของคุณครูที่เลือกก็คือเป็นวงกลม แล้วก็อะไรคะ สามเหลี่ยม แล้วก็รูปอะไรคะ รูปดาว บอกคุณครูด้วยนะว่าหนูใช้แบบรูปซ้ำอะไรนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างของคุณครูค่ะ เด็กๆก็ระบายสีให้สวยๆนะ ระบายสีรูปดาวสวยๆนะคะ เอ๊ะ ทำให้มันเป็นดาวสิ ทำไมดาวมันเป็นเบี้ยวๆอ่ะ เอาสวยๆกว่าคุณครูนะ ก็ระบายสีรูปดาว แบบรูปซ้ำของรูปร่างและแบบรูปรูปซ้ำของสีคุณครูเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วค่ะ ก็ระบายรูปดาว เป็นสีน้ำเงินดาวก็ต้องเป็นสีน้ำเงินหมดค่ะ อ่ะ คุณครูทำให้ดูแค่นี้นะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ เด็กๆเอารูปอื่นได้ ทำสวยกว่าคุณครูก็ได้นะคะ หน้าต่อไปค่ะ หน้าต่อไปของเรา แบบฝึกท้าทายค่ะ เขาบอกว่าออกแบบขอบป้ายนิเทศ เด็กๆเห็นขอบขอบป้ายบอร์ดที่อยู่หน้าห้องเราไหมคะ โดยใช้แบบรูปที่มีความสัมพันธ์กันในลักษณะของรูปร่าง ขนาดหรือสีเหมือนกันเลยกับเมื่อกี้ค่ะ คุณครูจะวาดรูปอะไรดี เอารูปร่างเข้ามาเกี่ยวข้อง อ่า เอาสีเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้ คุณครูจะวาดรูป อืม ขอวาดรูปต้นไม้แล้วกัน แบบซ้ำของรูปร่างมาแล้ว อุ๊ย ทำไมต้นไม้ต้นใหญ่จังเลย หน้าต้นไม้ แล้วก็จะวาดรูปหัวใจ คุณครูจัดบอร์ดนะ แล้วก็จะวาดรูปอะไรดีนะ สี่เหลี่ยม อุ๊ย ได้แบบรูปซ้ำตั้งสามแบบแล้ว แล้วก็สี่เหลี่ยมอีกหนึ่งรอบก็ได้ แบบรูปซ้ำสองรอบแล้ว แล้วก็ปิดท้ายด้วย อะไรดี สามเหลี่ยม นี่คือแบบรูปซ้ำของคุณครูค่ะ คุณครูเลือกห้ารูป แล้วก็ซ้ำสองครั้งคือรูปสี่เหลี่ยม คุณครูได้แล้ว ต่อไปคุณครูก็จะเริ่มเป็นต้นไม้ วาดให้มันเหมือนเดิมนะ ต้นไม้แล้วอะไรคะ รูปหัวใจ เต็มเต็มบอร์ดนะ แล้วก็อะไรคะ สี่เหลี่ยมแบบรูปซ้ำรูปร่างเข้ามาเกี่ยวข้องแบบรูปซ้ำสีเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะคะ แล้วก็รูปอะไรนะ สามเหลี่ยม ต่อไปคุณครูก็จะเริ่มอะไรคะ ต้นไม้ อะไรอีก เด็กๆเลือกเองนะ อย่ามาลอกคุณครูนะ ความคิดของตัวเองนะคะ สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมคุณครูมีสอง คุณครูก็ต้องทำสองนะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยอะไรคะ สามเหลี่ยม คุณครูเลือกตั้งห้ารูปเนี่ย ไม่ซ้ำ มีเป็นสีด้วย แบบรูปซ้ำสีด้วย แบบรูปซ้ำรูปร่างด้วย คุณครูก็จะระบายสี อันไหนระบายสีเหลืองก็ระบายสีเหลืองเหมือนกันหมดนะคะ เสร็จแล้วมาตอบข้างล่างค่ะ แบบรูปซ้ำที่คุณครูเลือกคืออะไรคะ ต้นไม้ รูปหัวใจ สามเหลี่ยม เฮ้ย สี่เหลี่ยมสิ วาดเลยช่องก็ได้นะคะ ไม่ว่าค่ะ ตามจินตนาการค่ะ แล้วก็อะไรอีกนะ สามเหลี่ยม นี่คือแบบรูปซ้ำของคุณครูนะคะ ที่คุณครูเลือกคือมีห้ารูป คุณครูเลือกไว้ เด็กๆจะเลือกแบบไหนแล้วแต่เด็กๆนะคะ อยากวาดรถ อยากวาดผีเสื้อ อยากวาดดอกไม้ อยากวาดบ้าน ได้หมดเลยค่ะ ขอเป็นแบบรูปซ้ำที่ซ้ำแบบถูกต้องนะคะ ตัวเองจะซ้ำตัวไหนก็ซ้ำของตัวเองตัวนั้นนะ อย่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ ไม่งั้นมันจะเป็นแบบไม่เป็นแบบรูปซ้ำนะสำหรับชั่วโมงคณิตศาสตร์ค่ะ คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะ เราทำแค่สองหน้านะคะ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ